ลากเลยแล้วกันแล้วระวังรอพี่ป๊อป
อะไรรักเลย นี่เป็นตัวฟรี
อ๋อ จะปิดไหมล่ะ
อ๋อพิษลงแล้ว
เลยบัฟเลย
ครู่นะ
เฮ้ยมันไล่ skill น่ารำคาญชิบหาย
โอ้ยโอ้โหแตกแตกตั้งแต่ยังไม่ได้ทำ
วิ่งเข้ามารับ
เนี่ยขี้แตก
เฮ้ยไม่สนใจกูอีกโอ้
วิ่งมาหาเมทีน่าแล้ว
ไม่
ยิงไม่เข้าแล้วทำไมจะ20,000เลย
โจ๊กบัฟเลยโจ๊ก มันโล่ไฟวะไอ้เหี้ยหมื่นกว่าแปลว่าอะไรเนี่ย เออแปลกอ่ะ
เออเนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ย80,000นะ
เออ
ยืนชนเลยใช่ไหมน่ะ
ยืนทนแล้ว
ชนเองแล้ว
ยืนทนแล้วรอบนี้ เมดิน่ายืนทน
เอาว่าชนเองแล้วว่าเร็วว่ะเร็วว่ะ <laughs> เจอแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
จะเจอไอซิเคิลไม่ไหว
อยู่ไหนวะ ชนต่อ มาโอ้โหโดนเหมือนโดนอีวาเลยอะ บับเบิ้ลกัมก็ตายอ่ะจบละ เมดิน่าจัดการไปนะที่เหลือ
เออมาโดนอะไรวะเนี่ยโดนกอง
ชิบหายแล้ว หายแล้วเขาต้องเซตใหม่แล้ว ปล่อยตายก่อนป่ะไปเซตใหม่หรือไง
อ้าวบับเบิ้ลกัปเกิดออโต้อ่ะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคไปเซตกันใหม่
ดูว่าจะตายกี่รอบ
ตายหมด
โอ้ไม่ไหววะ
เผื่อพิษจะหมด
โอ้โหแตกหมดเลยดีกว่าทีท่าก็แตกดีกว่า
ถ้าตรงนั้นมีกองนะเกิดมาลม
เซตใหม่เซตใหม่
น้องคิวอะเกิดมาล้ม
มันลม กองมันไม่หมด
เซตใหม่เซตใหม่
แตก โจ๊กไม่หลุดใช่ไหมโจ๊ก
ออกกันได้แล้ว
สวยสวยโจ๊ก
ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว
เอาปิดใหม่แล้ว
นี้ตรงนี้
รับเลย
ระวังเอซิมิด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่เยี่ยว อืม โอ้ขี้ลากไปฝั่งนู้นอีก
สี่เข้าตัวสิง อ้าว ลิ้นล้มเดี๋ยวแป๊บนึง
ลินล้มลินล้ม
ตื่นแล้วลินตื่นแล้ว
บับเลยบับเลย
เออ อะไรเกิดเองได้
ติดไอ้นี่วะ ขี่มันลากเข้าไปในวงนั่นน่ะ ออกมาออกมา ได้
อ่ะหาทั้งนั้นนะ
ในวงทุกอย่าง
โดนอะไรวะเนี่ย
ทุกยังไงอะ
ไอ้90,000ไม่หัน90,000ไม่หัน60,000ไปแล้ว
หันละหันละ
นั่งนิ่งแล้วรอไปหน้าร้านละ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอังกฤษเหมือนกันใกล้จะใกล้ตายแล้วเหมือนกัน
ไป ได้บอมเบได้ร่วงหมดแล้ว โอเค
อ่ะแตก ใช่ไหมทั้งหมด
ใช่
มาพร้อมกันพร้อมกันเปล่า
น้อยมาก
หรือถ้ารวมห้องเริ่มต้นด้วยเป็น14
พร้อมกันยังอ่ะ
น้อยมากเลยนะ
เอา ตัวนั้นเอาออก
เดี๋ยวเซ็นใหญ่
นี่เส้นใหญ่
ได้โลเมอร์กันปะแบบนี้
เอาสลับตัวเปล่า
ได้ได้ ได้อยู่ครับโลมือ
รักรักกับรักอ่ะ
ได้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  ได้ได้ได้
ได้ทั้งโล่ทั้งอาวุธเลยอ่ะ
โอ้โหอาวุธมาไงวะนะ
อาวุธอยู่วะ
เขากดมา
พี่ยัดให้ผมเหรอ
เออ
โอเค โอเคเรียบร้อยพร้อม
กดมาก่อนกดมาก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว เข้าแล้ว
ไอ้เหี้ย อ๋อโอเค
โอเค
เกียร์เข้าเดี๋ยวเกียร์ ดีวายไหมดีวาย ดีวายลงไปแล้วมา บับเลยบับเลย โอ้โหแตกแต่หัววัน
เห็นเป้าอย่างไวเลย
ยังไม่ทันยิงเลย
ไอ้ใครบัฟดาบเมื่อได้ผมไม่เอาโล่เอาโล่
บับเลยบับเลย มันเบาจังวะเต็นยังไม่ขึ้นวะ
ออฟล่วงแล้ว ใหม่ปะ
เต็นยังไม่ขึ้น
LYL ล่วงไปแล้ว
ตามไป สัตว์ตายสัตว์ไปละ
ยังไหวยังไหวยังไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แตก
มันล้มมันมีไอ้นั่นอยู่
แตกจ้า สัตว์โดนไอ้นั่นอยู่
4,000พี่มี10 เม็ดฮิตเดียว4,000
อ๋อปีก
ที่อะไรวะ
อย่างแรง
มันใช้สิบสีเหลืองเหรอท็อปปีกอ่ะ
ลินช่วยเพื่อนหน่อยลินเอาเมลิน่าเดินเข้าไป
สิบ
ปีกใช้10ปีกใช้10เอามาใช้15
ใน โล่แรกได้แน่ๆ
โลใช้8
เพราะอันแปดมันมีเยอะด้วย
ไม่โลใช้แปดใช้สีเหลืองแปดถูกไหมแล้วปีก
เออมันใช้สี
ใช่โลใช้เหลือง
ใช้สีอะไร
เหลือง
8ปีกใช้สีเทา
อีกใช้สีเทา
ปีกเทา10
บับเลยบับเลย
อ๋อมันของคนละอย่างนี่หว่าก็แลกโล่ก่อนเลย
ส่วนลาเวน15แลกเอามา
อย่าง
เมื่อกี้ผมลองว่าจะใบบอสได้หรือเปล่า
ต่อแล้วปีด้วย
ปรากฏว่าไม่ได้ นี่ถ้าใบบอสงูเลยนะ
ใช่ปากเลยอะ
ด่าเลยอ่ะ
นี่ไง
เป็นแบบก้อนเนื้อให้ตีอ่ะไปได้ แสนว่าแสนว่า
ลองเรื่อยๆลองเรื่อยๆเผื่อติด
ได้แค่สองดอก
ไม่ใช่พี่โซเต็มแรงกว่านี้ป่ะ
ไม่รู้อาจจะ แต่มันไม่ต้องโซหรอกเอาถึกดีกว่า
ไม่คาถาโซคาถามาอย่างเงี้ย
บัฟเลย
ที่เหลือโซ
หลักสูตรเราคือเดินวนไปเรื่อย
ใช่ ผมเดินหน้าอย่างเดียวนะเป็นแต่เจ็บแบบเนี้ย
มันอยู่ไหนวะบอส
ๆไปไม่ได้
โอ้โหแตกแต่แตกด้วยไอ้นี่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่โอ้ลินตายวะ ลินตายลินตาย
แป๊บนึง
เอาผ้าล่วง
เออ ลินเอาลินเกิดมาตายเหรอ่ะ
ไปลงไอซิเคิลป่ะ
บัฟเลยบัฟเลย นะสวย โจกรับ damage แทน
รอละเดี๋ยวกัน
เหลือเท่าไหร่วะบอส1 ใน 3
บอสเหลือ1 ใน 4แล้วล่ะตอนนี้
บัฟเลยโจก
ติดสักหน่อยไหม
สวยลิน
สักหน่อย เออ
ทำไม17,000เองวะเซนก็ไม่มียูโซก็ไม่มียอดจัง อ่ะบับเบิ้ลกัมตายแล้วเหรอ ชิบหาย
เอาดิ
หน่วยมันแสนมา
เอาคำลง
มันไม่หันมันไม่หันไม่หันยิงมามันไม่หันมันไม่
มีรอบสุดท้ายแล้ว
หัน
โอ้รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว
มันหันพอดีเลย
ไม่ไอ้ชีวิต
เอซิดมิดเอซิดมิด
กูโดนไอ้ทีนี้ป่ะไม่โดนนะ อ๋อได้ละ
สามไปสามทุกรอบสวย
ก่อนสิง
เฮียวิ่งหมดจะกลับมาที่เดิมจะไปเจอลูลูอ่ะ
ฮิตแอนรันวิ่งเป็นวงกลม โอ้ไม่ต้องตีแล้วเนี่ยยัดอย่างเดียวแล้วก็วิ่งหน้าที่มีแค่นี้
ลุย
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
สัตว์วิ่งไล่อยู่ว่าสัตว์
เมกาเมกา
ขอสักที
98,000
แตก แตกแต่ไม่ตาย
โอ๊ย มันวิ่งไปหาใครแล้วน่ะวิ่งไปหาสัตว์
หน่อยขึ้นมา ทำไมลำเลซินไม่ตายวะ
วิ่งกลับมาละวิ่งกลับมาละวิ่งไปหาใคร
ลำเลซินเป็นอะไรวะเนี่ยงง
ยัดใหม่ยัดใหม่มาตาม
ที่จริงไม่ได้เลยแหละพี่งงมาก
อ่าโอเคพี่เกิดละ พี่ตายละ
ตามใครอยู่
นี่อยู่
เมกาเมกาเมกา
อันนี้ วิ่งใส่เลย
ตูนหลบเลยตูนหลบเลยน่าจะตามนี่ละ
ไม่โดน
เมกาเมกา
ที
โอ้จะแตกเฮ้ยตามใคร
มันยังตามอยู่อะ
ใหม่
โอ้โอ้
ท
ตามใครเมีกาเมกา ใช่วิ่งตามใครเนี่ย
เฮ้ยฝืนแล้วได้เวลาฝืน
ตามลำตามลำตามลำ
ทำลำแล้วทำลำโอ้โหไม่ตายวะ
มานี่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 เมกาเมกา
ติด
เมกาอีกแล้วเมกาอีกแล้ว เมกาอีกแล้ว เมกาอีกแล้ว โอ้โหมันไอซิเคิลดัก
ไหนวะ ไม่เห็น
อยู่ตรงกลางอยู่ประมาณกลางชั้นบนชั้นบนเออ
อันนี้เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มันไปมันตีใครวะน่ะ
ตามลิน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  ตามลิน อ้าวกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เมกาเมกา
ฝืนโอ้ไม่โดนโอ้
ไอ
แตก
เอซิมิด จะตายแล้วมันจะตายแล้ว มาถึงงง เมกาเมกา
เป็นไงแม่
โจ๊กเอสเอส
อาหารเป็นพิษเปล่า
ตายแล้วจะตายแล้ว
แสง
ดรอปแล้วเหรอไหนวะในของวะอ๋อตรงนี้
แสงไม่มีแสงเลย
โอ้โหไม่มีของแสงงงเลย
เฮ้ยผมไม่ ตัวสิ่งไม่ตายเหมือนกัน
อืม
รอบนี้ครบ